เราสองคนจะทักไปจีบพี่บอยแบบแข่งกันแล้วมาดูกันว่าแบบพี่บอยอยากจะตอบใครหรือว่ามีแบบปฏิกิริยาไง
ชอบนะคะ
มาปอบที
อยากได้เป็นแฟนพี่บอย
เฮ้ยพี่บอยของเราแล้ว
เอ้ยทำไมพี่บอยทำอย่างนี้
พี่บอยของมิวแล้วนะทุกคนไม่เสียใจเพราะเลิกกับดีมแล้ว
เลิกกันดีไหม
อันนี้แกล้งนะทุกคนไม่ได้เลิกจริงนะ
จริงหรือเปล่า
ผมกลัวเขาบอกว่าเขาทักมาจีบพี่เขาบอกว่าพี่น่ารักด้วยอ่ะ
เขินจริงวะเนี่ยเขินจริงเหรอเขินจริงเหรอ เขินจริงเหรอ
จริง
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
นวันนี้อยู่กับช่องมาลามิ้
โอเคเหมือนหมดเลยอะ
ว วันนี้อยู่กับน้องโอปอนะคะช่องน้องโอปอชื่อว่า
โอปอสกาเลตค่ะ
นี่เดี๋ยวแปะให้ไปติดตามกันน้องโอปอจะลงคลิปหนึ่งคลิปใกล้จะลงคลิปหนึ่งแล้วน่าจะลงไปแล้วแหละถ้าเกิดมิวลงคลิปนี้ไปก็อย่าลืมไปติดตามดูกันนะทุกคนมานี่เราสองคนจะมาทำอะไรกันดี
ใกล้ละ วันนี้
เห็นเราสองคนนี้จะมาคิดว่าจะมาแกล้งดีมใช่ไหมไม่ใช่นะทุกคนวันนี้จะมาแกล้ง
คือ ไม่ต้องเกริ่นก่อนว่าเรามีคนที่ชอบคนเดียวกัน
ใช่แล้วดันชอบคนคนเดียวกันทุกคน
คน
ศึกนี้ไม่มีใครยอมใครทั้งนั้นแต่น้องโอปอต้องยอมเราไม่งั้นเราจะกระโดดทับ
โอ้
เนี่ยเดี๋ยวชอบคนคนเดียวกันเดี๋ยวก็คิดว่าเป็นดีมอีก
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะทุกคนที่คนที่เราชอบคนเดียวกันก็คือพี่บอยนั่นเอง
นะทุกคน นั่นคือ ชายครูภัย
เอ้ยไม่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่
คือพี่บอยนั่นเองคือแต่เราไม่ได้ชอบจริงๆอย่างนั้นนะทุกคนชอบแบบ
เราปั่น
เนี่ยปั่น
ปั่นงาน
แต่วันนี้เราจะมาแกล้งพี่บอยโดยการเราสองคนจะทักไปจีบพี่บอยแบบแข่งกันแล้วมาดูกันว่าแบบพี่บอยอยากจะตอบใครหรือว่ามีแบบปฏิกิริยาไงเดี๋ยวเราจะให้พี่เสือแอบอัดคลิปในห้องที่พี่บอยนั่งเล่นคอมไว้ให้นะ
พี่บอยเป็นคนที่ตอบแชทอะค่อนข้างจะไว
ไปยิงเหมือนว่างอ่ะ
แต่เราต้องมาดูกันว่า
แต่ยังไงโอปอก็ชนะเลยแล้วเพราะแบบพี่บอยน่าจะแบบชอบโอปออะไรเงี้ยตัดโอ
นั้น โอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่บอยเขินนะบ้าจริง
ใจอ่ะ โอเคทุกคนเราได้ส่งหัวใจหาพี่บอยแล้วนะเราจะไปดูกันว่าพี่บอยจะตอบใครก่อนทักไป
ทำคลิปจีบดรีมเมอร์บ้างเฮ้
ไม่ ทักไปพี่บอยทำอะไรอยู่เราได้ทักพี่บอยไปแล้วว่าพี่บอยทำอะไรอยู่แล้วรอพี่บอยตอบ
เอามา ก็ผ่านไป1 นาทีก็ไม่ตอบทั้งคู่
ดูดิดูว่าพี่บอยจะตอบใครก่อนนะทุกคน
เอ้ย
เขาเห็นเพชรในเกมเธอเนี่ยมันน้อยมากเลยตอนเนี้ย
พี่บอยเขาเติมให้
อะไรพี่บอยอีกแล้วนี่ครับผมทุกคนครับตอนนี้อยู่กับเด็กเทพสปินคือมันมีอัปเดตใหม่นี่เธอที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สมัครสมาชิกด้วย Facebook ได้เลยนะครับผมแต่ผมมาสมัครแล้วก็เลยเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ไปเลย มาแล้วเฮ้ย
เติมเงินผ่าน TrueMoney Wallet ได้เครดิตเพิ่มคูณ2เติม
แสดงว่าระบบ True Wallet มาแล้วเธอ
ใช่
คืออ๋อคุณผู้ชมครับคือตอนนี้เด็กเทพสปินมีโปรโมชั่นนะฮะเติมเงินผ่าน True Money Wallet ไหนเติมเลยเฮ้ยเธอ
แปลว่าเติม แจก item โค้ดฟรีทันทีเด็กเทพสปินฟรีเธอเอา
ไหนทำยังไง
ก๊อปปี้ไปเลย
เติมโค้ดเหรอ
เติมโค้ด
เด็กเทพสปินฟรีปะ
ได้จริงปะเนี่ยฟรี
ได้20 point ฟรี
ได้จริง
เฮ้ยโอ้โหแจกทั้งเครดิตสุ่มฟรีได้2ครั้งเลยนะถ้าได้20 point อะเดี๋ยวเติมก่อน
อยาก งั้นเติมก่อนแล้วเขาจะสุ่มทีเดียว
นี่ไง True Wallet ใช้ได้แล้วนี่ไงกดเติมเงินไปเลยอ่ะแล้วเราก็โอนเงิน wallet เข้าบัญชีนี้เธอจะเติมเครดิตเท่าไหร่
ได้ 50 บาท
อ่ะ
มันจะได้เยอะป่ะเธอ
ก็ได้คูณ2ไงเธอพอเราโอนเสร็จใช่ไหมครับผมทุกคนมันก็จะมาหน้านี้นะครับผมเห็นไหมว่าเราโอนไปแล้วนะครับผมทุกคนครับเห็นปะนี่ครับผมทุกคนเห็นหมายเลขการทำรายการตรงนี้ไหมครับพอเราโอนเสร็จนะครับผมเราก็เอาเลขอ้างอิงมาใส่นะครับผมนี่เติมเงินสำเร็จแล้วนะครับผมโหเร็วมากเลยนะครับด้านได้เติมเงินจำนวน50 บาทเสร็จแล้ว
อุ้ยได้คูณสอง
100 เครดิต คูณ2จริงมาเดี๋ยวเรามาสุ่มเลยดีกว่าเธอวงล้อเพชรไป
ใช่ อ๋อกดสุ่มเองได้ปะ ดูดิได้อะไรได้อะไร อุ้ย
เฮ้ยเธอ
100 เพชร100 เพชรตื่นเต้นนะไม่เคยสุ่มแล้วได้เยอะขนาดเนี้ย
โอ้ย ทำ ไมช่วงนี้มันบั๊กได้ง่ายจังวะ
เออ
1,800 เพชรนี่ไงเราเข้ามาที่เว็บเติมเกมนะครับนี่เราก็กดคัดลอกปึ๊บปึ๊บกดยืนยัน
กดเลย4 เพชร
เธอว่าเข้าจริงไหม
อุ้ย
เฮ้ย1,800 เพชรเลยว่ะ
เมื่อกี้เขามีแค่9 เพชร
ใช่เฮ้ยโอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม
พี่บอย
เฮ้ยพี่บอยของเราแล้ว
เฮ้ยทำไมพี่บอยทำอย่างนี้
พี่บอยของมิวแล้วนะทุกคน
ทำไมพี่บอยทำอย่างนี้
ก็พี่สวยอะน้องๆเธอพี่บอยของเขาก่อนอ่ะพี่บอยอาจจะชอบเขาก่อนก็ได้โอ้เธอ
เฮ้ยเฮ้ยอ่านพร้อมกันอ่านแต่ไม่ตอบอ่ะ
เดี๋ยวนะ อ่านมิวแต่ไม่ตอบแล้วก็ไปอ่านของโอปอ งงไปหมดแล้วต้องใส่เห็น
โอ้ย
อ้าวตอบมาโอปอก่อนมาเสียใจอ่ะทุกคน
อ้าว พี่บอ ย
ร้องไห้ ทุกคนดูสิตอบน้องโอปอก่อนเอ้ย
เฮ้ยเอ้ย
พิมพ์อ่ะโอ้ยตอบพร้อมกันเลย
ทำไมพี่บอยเป็นคนอย่างนี้
เออทำไมพี่บอยตอบพร้อมกันน่ะ
เฮ้ย
หรือว่าพี่บอยจะ
พี่บอยจะ
พิมพ์ไว้ก่อนแล้วก็กด
แล้วก็กดส่ง
เออ
อาบน้ำเสร็จ
อ๋ออะไรดี
แล้วถามว่าอ๋อ
กินข้าวยังเอ้ยถามแม่ดีกว่าเอาแบบรีบอาบจังไม่รอไปให้หนูอาบให้เหรอ
น้องแบบจะแบบอ๋อพรุ่งนี้พี่บอยมาไหมแล้วอ่ะ
อ๋อ เออเอา
เราต้องอย่าถามเหมือนกันเดี๋ยวพี่บอยควง
เออเดี๋ยวพี่บอยสงสัยมาทุกคนโอเค งั้นเดี๋ยวพี่ถามว่ากินข้าวยังคะแล้วก็จะบอกว่าแล้วก็จะใช้มุกว่าเขาบอกว่าถ้าชอบใครบอกว่ากินข้าวยังคะ
อ๋อชอบใช้กินข้าวยังคะ อ่ะหนึ่งสองสามใจ
กินข้าวยังคะ เออมาถามว่าแต่เพราะเมื่อกี้อาจจะพิมพ์พร้อมกันไม่ก็อาจจะพิมพ์พร้อมกันอีกได้แล้วก็กดส่งไปเลย
ก็คำถามเราไม่สัมพันธ์กันเลยต้องลุ้นกินแล้วครับเฮ้ย
จริง กินแล้วโอ๊ย
อ่านแล้วไม่ตอบอันนี้เดี๋ยวกลับมาตอบอันนี้ชัวร์พี่พิมพ์
ไม่แม่พี่พิมพ์อีกว่ากินข้าวยังคะอีกกินข้าวยังคะ
รีบพิมพ์ไปอย่าให้พี่บอยแบบทันเลยนั่น
กินข้าวยังคะ ถามอีกถามอีก
นี่ <laughs> ไงพี่บอยมาตอบอันนี้ มาครับ
ช่วงไม่มีคลิปจะลงก็จะอารมณ์แบบนี้แหละทุกคน
มาคิดถึงพี่บอยจังเลย
ตอนนี้มิวพิมพ์ว่ากินข้าวกินแล้วครับถามอีกรอบนึงถามอีกรอบ
อยาก เจอเร็ว
กินข้าวยังคะ แล้วทีนี้
พี่บอยตอบแบบนั้นแน่มาดูนะคะพี่บอยเขาจะแบบว่าสับรางเก่งแค่ไหน
พี่บอยคงงงว่าแบบ พี่บอยคงงงว่ามิวจะถามอะไรนักหนา
เฮ้ยเฮ้ยเขาค้างเช่นนี้ว่ะทุกคน
แน่นอนแน่นอน แต่ยังไม่ได้อ่านนะทำไมขึ้นพิมพ์ได้อ่ะ
อ่าน อ้าวอ่านเหมือนกันอะไรของพี่บอย
เออ
พี่บอยก็สับรางเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ไม่ธรรมดา
ยังไม่ธรรมดาจริงคนนี้เอ้ยตอบน้องโอเปโรแล้ว
เรารอปู
แต่จริงพี่บอยอาจจะไม่อยากตอบเราก็ได้แต่ตอบเป็นมารยาทแต่อยากคุยกับน้องโอปอหรือเปล่า
เป็นไรเนี่ยทำไมโอ้แปลกๆอยาก
โอเคพี่ว่า
โต
เป็นคนที่แอบชอบพี่บอย
เป็นคนที่ แอบชอบพี่บอย
เอาถามทำไมซ้ำๆพี่บอยบอกถ้าชอบใครให้ถามกินข้าวยังคะ
เนาะ แล้วไปพร้อมกันเลยเป็นคนที่แอบชอบพี่บอยหา
เออ พี่บอยอาจจะรู้ก็ได้ว่าเราแกล้งอะไรเงี้ย
เออ
แต่ตอนสุดท้ายเดี๋ยวให้เดี๋ยวเราโทรไปเฉลยแต่ให้โอปอเฉลยคนเดียวแต่มิวอะบอกว่ามิวอะชอบพี่บอยจริงๆนะทุกคน
อ๋อ
แผนลึกล้ำเพื่อพี่บอยจะชอบเรากลับบ้างเราจะได้แบบชอบจริงเลยทุกคน ไม่ใช่นะอย่าดราม่ากันนะทุกคนนี่คือเป็นการแกล้งกันเฉยๆนะทุกคนเดี๋ยวนี้คือมิวไม่ได้ทำคลิปกับพี่บอยมานานแบบนานนานมากแล้วอะตั้งแต่แบบมีดราม่าตอนนั้นก็ไม่ได้ทำกับพี่บอยอีกเลย
จริง
แล้วเพิ่งกลับมาทำพี่บอยอ่านช้าจังอะไม่อ่านนะแต่ขึ้นพิมพ์งงเสีย
เดี๋ยวดีมเสียใจนะมิว
เดี๋ยวดิ เอาชอบจริงๆ
เอาทำจริงๆพี่บอยล่ะชอบหนูไหม
คือบอกเดี๋ยวพี่บอยจะออกแนวทางแบบชอบร้องโอปอมากกว่านะทุกคนเอาอะไรดีเดี๋ยวดีมเสียใจนะมิวไม่เสียใจเพราะเลิกกับดีมแล้ว
ชอบหนู แล้วกันดีไหม
<laughs> นี่แกล้งนะทุกคนไม่ได้เลิกจริงนะ
มีพี่บอยแล้วชอบไหม
ชอบชัวร์ตอบว่าชอบชัวร์รู้สไตล์พี่บอยเวลาเจอน้องโอปอนะชอบเขิน
ทำไมพูดแปลกๆอ่ะเอ้า ก็คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น
คนนี้สายยั่วจริงๆเลยค่ะพี่บอยตอบไม่ถูกแล้วตอนนี้จะตอบใคร
พี่บอยน่าจะนั่งแก้มปริแล้วอะเอ๊ะ
แบบนั่งยิ้มอยู่กำ
กำอ่ะแบบทำไมมัน
ต้องแบบแย่งซีนหน่อยบอกให้น้องโอปอกับดีมไปรักกันแล้วเราก็รักกับพี่บอยอะไรเงี้ยทุกคน
โอ๊ยขอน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 โอ๊ยพี่บอยขอน
นี่ชอบจริงคนนี้ชอบจริงพี่บอยชอบโอปอจริงอันเนี้ย โอปอกับดีมเป็นแฟนกันแล้ว
ชอบนะคะ
มาปอบที
อยากได้เป็นแฟน
เราบอกว่าชอบพี่บอยแต่พี่บอกว่าพี่บอยเป็นแฟนกับดีมเอ้ยโอปอเป็นแฟนกับดีมแล้ว
เอาจบพี่บอยคนนั้นคือเอ๊ะยังไงวะ
หยอดอีกสัก 2-3 ประโยคแล้วเราก็จะโทรหาพี่บอยกันค่ะทุกคน
อ่ะของน้องพอแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าเราเป็นประโยคแบบว่าเขาเรียกว่าไคลแม็กซ์แล้ว
เออ เดี๋ยวแล้วก็
แล้วก็เดี๋
เดี๋ยวมิวต่อ
ยวพี่มิวสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวโอปอโทรไป
แล้วก็ เอาเป็นเครื่องพี่โทรไปดีกว่าไหม
เขาพี่มิวโทรไปดีกว่าจริงหรือเปล่า จริงอ่ะ
อ้าวไม่ตอบเลยไม่ตอบเลยตรงไหนเขินอยู่เขินอยู่
เป็นแฟนกันเป็นแฟนกันนะ
เขินอยู่เขินอยู่ พี่บอยเขิน
ของฉัน
ตูดบิดไปแล้วมั้งทุกคน
นี่จริงครับเป็นแฟนกันนะคะคนดีค่ะเจ้าอยากเห็นหน้าพี่บอยมากเลยตอนเนี้ย
คือพี่บอยอ่ะเป็นได้เห็นแน่นอนเพราะฝากพี่เสืออัดเว็บแคมไปแล้ว
โอปอทักมาจีบพี่อยู่เลยโอ๊ย
โอปอไหลใจพี่บอย
อย่าทำอย่างนี้พี่บอยกำลังเขินอยู่
พี่บอยมาเป็นแฟนหนูดีกว่ามาเดี๋ยวพี่โทรหาพี่บอยเดี๋ยวพี่โทรก่อน
เราโทรเลยไม่ต้องนั่นโอเค
โอเค
งั้นเราหลบนิดนึง
ฮัลโหลพี่บอยทำอะไรอยู่
นั่งคิดนู่นคิดนี่เล่นอยู่แล้วยิ้มทำไมเนี่ย
เห็นหน้าพี่เห็นแค่เห็นหน้าพี่บอยหนูก็มีความสุขแล้วอะ แล้วพี่บอยไม่นั่งคิดถึงหนูบ้างเหรอ
คิดถึงน้องทุกคน
คิดถึงน้องมิวสิน้องมิว
แล้ว ทำไม น้องโอปออยู่นั้นปะ
ไม่อยู่น้องโอปอไม่อยู่ทำไมหรอ
โอเคดีแล้ว
ทำไมแล้วคุยอะไรกับน้องโอปอหรือเปล่า เขิน เขิน
ปอทักมา
จิเขินอะไรเนี่ย
โอ้ พูดไปมิวจะเสียใจว่ะ
ทำไมพูดมาเลยพี่บอย
โอปอเขาบอกว่าเขาทักมาจีบพี่เขาบอกว่าพี่น่ารักด้วยอ่ะ
เขินจริงไหมเนี่ยเขินจริงเหรอเขินจริงเหรอ เขินจริงเหรอ
จริง เดี๋ยวพี่ตอบพี่จะตอบตัวเองว่าพี่จะตอบว่าไงวะ
แต่หนูจะร้องไห้นะถ้าพี่บอยชอบน้องโอปออ่ะหนูอุตส่าห์แอบชอบพี่บอยมานานนะ
นั่นแหละพี่ก็เลยไม่ชอบไงน้องเสียใจ
อ๋อพี่เลยไม่ชอบน้องโอปอแต่พี่บอยไปชอบหนูแอนใช่ปะ
แล้วทำไมเลิกกับดีมทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
ก็ดีมไปนอกใจไปอยู่กับโอปอไง
เอ้าแล้วโอปอก็บอกว่าดีมนอกใจไปหาสาวอื่น
ไม่จริงๆอะโอปอกับดีมคบกันอยู่แต่โอปอพูดแบบนั้นเพราะโอปออยากคบกับพี่บอยด้วยหรือเปล่าแบบคบซ้อนอะเอออะไรเงี้ยหนูก็เสียใจหนูก็อยากหาคนดามใจที่ชื่อพี่บอยอะไรเงี้ย
แล้วน้องมิวอ่ะ โอ้มิวเราเนี่ยเป็นพี่น้องกันเราคิดด้วยกันแค่พี่น้อง
แต่หนูไม่อยากเป็นพี่น้องอะพี่บอย
ฮะ
หนูไม่อยากเป็นพี่น้องอะดิหนูอยากเป็นแฟนอะ
แต่มันจะมองหน้ากันไม่ติดนะไม่เอามิวอย่าคิดแบบนั้น
แต่หนูคิดไปแล้วว่าหนูคิด
จะหัวเราะทำไม
ใจหนูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแต่ใจหนูไปอยู่กับพี่อะดิ
โอ้ เอ้า มิวน้องโอปอโทรมา
อ้าวแล้วพี่บอยจะเลือกพี่บอยเลือกใครดีกว่าเลือกมาว่าจะเลือกหนูหรือเลือกว่าเลือกน้องโอปอ
เอ้ย
เลือกมาเลยพี่บอย
ไม่เป็นไรมีโทรศัพท์สองเครื่องเดี๋ยวคุยไปดูคุย
พี่บอยจะสองเครื่องด้วย พี่บอยหลายใจอ่ะ
คุณเล่นไม่ได้ฉันหรอกเออพี่โทรเลย
โทรหาโอปอเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพี่บิดแม่ลองดูโอปอจะพูดว่าอะไร
โอเคเดี๋ยวโทรหาโอปอเดี๋ยวหนูเงียบๆนะ
ฮัลโหล
ครับทำอะไรครับ
พี่ พี่บอกไม่ต้องทำอะไรเลยเมื่อกี้พี่บอยตีสายใครอ่ะ
อ๋อพี่คุยกับพี่เสืออยู่
เอ้ยแล้วทำไมต้องโทรคุยอ่ะพี่เสือก็อยู่คอนโดไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่เสือลงไปเอาข้าวข้างล่างไงไปทำธุระพี่ก็เลยนั่นไง
จริงเหรอ
จริงครับ
เมื่อกี้หนูแบบหนูไอเนี่ยหนูอยู่ข้างบนหนูเหมือนได้ยินเสียงพี่บอยอ่ะ
จะได้ยินเสียงพี่ได้ไงวะ
แอบคุยกับพี่มิวหรือเปล่า
มิวแฟนดีพี่จะไปแอบคุยกับมิวทำไม
อืมดีแล้วพี่บอยอย่านอกใจหนู เขินไหมเขินไหมเขินไหมมีผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักมาจีบอะไรนี่มาหยอดอะไรเงี้ยเขินไหม
แล้วปอจะมาหยอดพี่ทำไมเดี๋ยวพี่
ก็พี่บอยก็พี่บอยน่ารักจริง
ก็จะไม่คิดจริงแล้วโอปอพูดเยอะแต่พี่ก็คิดจริง
ว้าย พี่บอยหนูจะบอกว่าทั้งหมดที่หนูพูดไปอ่ะพี่บอย
จริง มันมาจากใจโอปอใช่ไหม
จริง
ทั้งหมดที่พูดไปอ่ะพี่บอย
พี่บอยทีนี้นอกใจนะพี่บอยได้ทีเอลใหญ่เลยนะ
หนูแกล้งเล่น จ้าเอ
อ้าวพี่บอยสวัสดีน้องปอ
โอ้พี่บอยไม่ต้องเสียใจนะ
พี่ไปแล้ว
อ้าว พี่บอยอย่าทำอย่างนี้
พี่บอยหนูมีความจริงจะบอกน้องโอปอรอพี่บอยเล่นใช่ปะ
ใช่น้องอะล้อเล่น
เออพี่เสียใจด้วยนะแต่หนูอะชอบพี่บอยจริงๆนะอันนี้คือจริงๆเลย
โอ้ชอบไม่ได้พี่อ่ะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
อุ้ย ไปพี่ดิไปเราไป
ไม่เหอะ
เออหนูขอคุยกับพี่บอยจริงจังสักครั้งนึงเนี่ยตอนนี้หนูเลิกอัดคลิปแล้วเดี๋ยวหนูกดอัดเลิกอัดไปเลยพี่บอยแต่หนูชอบพี่บอยจริงๆนะ
พี่บอยอย่านอกใจหนูนะ
แต่พี่อ่ะมีคนในใจแล้ว
หนูคือหนูเลิกอัดคลิปเลยนะหนูไม่ได้แกล้งนะอันนี้หนูแบบพูดจากใจเลยว่าหนูแบบชอบพี่บอยจริงหนูชอบพี่บอยตั้งแต่แบบเห็นพี่บอยแรกๆแล้วอะแต่หนูไม่กล้าบอกใครแล้วหนูก็ไม่กล้าบอกดีม
ชอบไม่ได้
ทำไมอะ
ชอบไม่ได้เราเป็นพี่น้องกัน
แต่หนูไม่อยากเป็นพี่น้องหนูอยากเป็นอย่างอื่นนะ
ไม่ได้น้องมิวมีแฟนดีมาดีแล้วกับอีกแฟนดีครับพี่อ่ะมีคนของพี่อยู่แล้ว
พี่บอยคิดดีๆนะว่า คนตัวเล็ก
ใคร
พี่อ่ะชอบน้องพี่เสือพี่กำลังจีบอยู่
อะกอดอุ่นนะคิดดีๆ
ใครชอบใครนะไม่ได้ยิน
ชอบน้องพี่เสือน้องพี่เสือกำลังจีบอยู่
อุ้ยแล้วที่
โอ๊ยทำไมพี่บอยทำอย่างนี้
หนูเสียใจอ่ะพี่บอยหนูชอบพี่บอยจริงพี่บอยเป็นแฟนหนูเหอะหนูแบบถ้าหนูไม่ได้พี่บอยเป็นแฟนหนูทำใจไม่ได้นะ <laughs> ทุกคนวางใจแล้ว
ไปแล้วหนึ่ง
ทุกคนไปแล้วว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเฉลยพี่บอยทีหลังแล้วกัน
คลิปหน้า
พี่บอยเขามีคนของใจแล้วโอปอแล้วเราสองคนจะไปอยู่ไหนอะ
แล้วเราสองคนอ๋อ
เสียใจอะ
อย่าบอกนะเราต้องกลับไปหา
ดิมเมอร์
โอ้ไม่นะ
โอ้โหน่าดูผิดหวังมากเลยอะ โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมาลามิ้วด้วยทุกคนแล้วก็ไปกดช่องน้องโอปอด้วยแล้วก็ช่องพี่เสือมาแล้วเอ็กซ์แล้วก็ช่องดิมเมอร์นะทุกคนดิมเมอร์ไม่ต้องไปกดหรอกคนกดเยอะแล้วมากด
โอปอสกาเลตครับ <laughs> มากดต้องเราสองคนดีกว่า
ให้ช่องเราสองคนนะทุกคนโอเคแล้วสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วก็เรื่องทั้งหมดคือเป็นเรื่องแกล้งพี่บอยนะคือเรื่องที่เลิกกับดีมก็ไม่ได้เลิกนะเรื่องที่โอปอคบกับดีมก็ไม่ได้คบกันนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะก็คือเราสองคนทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงแล้วก็แกล้งพี่บอยด้วยนะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
มันเป็นการเตรียม